เซตนี้ไม่พูดถึงคือไม่ได้แล้ว ต้องเซตขาวไวคูณ สาม จากแบรนด์ secret me ไอเทมที่ หนึ่ง ก็คือครีมไพรอยู่มานานเป็น สิบ ปีแล้วนะคะ แต่คุณภาพยังครองใจสาวๆ มาตลอด เด่นสุดคือเรื่องผิวกระจ่างใส ผิวแตกขาลายเอาอยู่แน่นอนค่ะ และไอเทมที่ สอง ก็คือคู่หูครีมไพรก็ต้องเป็นครีมแป้งบุ๋มอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่หลงรักกลิ่นหอมแป้งเด็กต้องโดนตกแน่ๆ แถมช่วยให้ผิวเนียนนุ่มขาวอมชมพูอีกด้วย และผู้เสริมทัพตัวที่ สาม อย่างเซรั่มตัว เห็น texture ใสๆแบบนี้ แต่อาหารผิวอัดแน่นสุดๆ ผิวใสติด speed กันไปเลยค่ะ ครีมไพรครีมแป้งบุ๋ม และเซรั่มตัวทั้ง สาม ตัวนี้ใช้ร่วมกันผลลัพธ์ผิวเกินคาดแน่นอนค่ะ ใครจะทาแยกหรือผสมกลิ่นก็ไม่ตีกันนะคะ แถมหอมละมุนขึ้นอีกด้วยค่ะ ทาง่ายเนื้อครีมลื่นผิว หลงรักผิวตัวเองสุดๆเลยค่ะ แต่จะให้เลือกว่าจะรักครีมไพรตัวพี่ หรือจะเป็นครีมแป้งบุ๋มตัวโปรดของใครๆ ก็อย่าลืมน้องจิ๋วอย่างเซรั่มตัวขวดนี้ด้วยนะคะ แต่เอ๊ะจะให้เลือกตัวไหนก็คงเลือกไม่ได้จริงๆ จัดไปทั้งเซ็ตเลยค่ะ ผิวเนียนกระจ่างใสแน่นอน